ค่ะชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือน ตุลาคมนี้นะคะ มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ พลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไร นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็สามารถรับชมควบคู่กันได้เลยค่ะ ทั้งแบบลัคนาและราศี มาดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของชาวธนูก่อนนะคะ ไพ่ Queen of Cups นะคะ ในช่วงเวลานี้นะ เป็น พลังงานของความอ่อนโยนนะคะ พลังงานของความรักนะคะ เนาะ คุณน่าจะมีเสน่ห์ในช่วงนี้นะคะ มีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามนะคะ หรือใครเห็นก็แบบ ชอบคุณนะคะ หลงไหลในตัวคุณ ในความเป็นคุณนะคะ พลังงานของไพ่หนึ่งดาบนะคะ ชัยชนะความสำเร็จนะคะ หรืออุปสรรคที่มีก็คุณสามารถที่จะ ฟันฝ่ามันไปได้นะคะ ไพ่เจ็ดคทาเป็นพลังงานของ ความพยายามนะคะ ความ เข้มแข็งนะคะ คุณเป็นนักสู้ก็ได้ในช่วงนี้นะ คุณไม่ยอมแพ้ ต่อสิ่งใดนะคะนะพลังงานของคนที่เก่ง คนที่ฉลาด คนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เป็นนักแก้ปัญหาก็ได้เหมือนกันเนาะ ถ้ามีการแข่งขันหรือว่า จะต้อง คือมีคู่แข่งอะไรอย่างเงี้ย คือมีโอกาสนะที่ คุณจะสำเร็จนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะเนาะ คุณจะได้รับข่าวดีนะ ขอดูซิความรักเป็นอย่างไรคะชาวธนู ความรักของคุณเป็นอย่างไร ธนูไพ่10ดาบขึ้นมาค่ะ ธนูความรักเป็นอย่างไร Judgment เกี่ยวข้องกับคนเก่าๆนะคะ ไพ่10ดาบก็คนที่ จบกันไปยุติกันไปก่อนหน้านี้นะคะ Judgment ก็คือการรื้อฟื้นนะ การติดต่อสื่อสารหรือการ ได้พูดได้คุยได้เปิดใจคุยกันนะ การเคลียร์ใจก็ได้นะ King of Wands นะคะ นกมองว่าเป็นพลังงานของ ขอขยายไพ่10ดาบอีกใบหนึ่งเนาะ กับ Judgment นะคะ ขอขยายนะ ว่าเป็นพลังงานแบบไหน โอเค นกมองว่าเป็นพลังงานของคนที่ห่างหายนะคะ คนที่จบกันไปแล้วก็ได้นะ เนี่ย จะมีการติดต่อสื่อสารจากใครคนหนึ่งนะคะ ที่ จบกับคุณไปหรือห่างหายจากคุณไปนะคะ คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขานะ เป็นพลังงานของ การได้พูดได้คุยกัน การตัดสินใจ คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเลือกต้องตัดสินใจก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะในช่วงนี้คุณมีคนเข้ามาเยอะนะคะ แล้วคนเก่าๆก็กลับเข้ามาด้วยก็ได้นะคะนะ คุณก็เลยต้องตัดสินใจว่าเนี่ยจะเอายังไงนะคะ คุณจะเลือกใครอะไรเงี้ย คือคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้นะคะ ในช่วงเวลานี้เนาะ มีพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ พลังงานของคนไกลพ่อไม้แม่ไม้นะคะ คนเก่งคนที่ฉลาดนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์เนาะ มาดูความรู้สึกของเขาเพิ่มเติมนะคะ คนคนนี้น่าจะมีความรู้สึกผิดกับคุณนะ ที่นกเห็นก็คือรู้สึกผิดนะ เขาก็เจ็บปวดมากๆ เขาอยากติดต่อสื่อสาร อยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะ ไพ่สามดาบคืออะไร ขอขยาย เอาเหรียญ เขารู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยนะคะ อยู่ได้โดยที่ไม่มีเขานะ เขาเสียใจนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น เหมือนเขาก็รู้สึกผิดกับคุณนะคะ เขาส่องเขาดูชีวิตของคุณอยู่นะคะ คนคนนี้ เขามองว่าคุณมีเสน่ห์ คุณอยู่ในจุดที่เลือกได้นะคะ คุณใช้ชีวิตของคุณได้ดีอะไรประมาณเนี้ย ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะ นกมองว่าเขาอยากมาเริ่มใหม่แหละนะ ไพ่เดอะซันนะคะ ก็คือการเริ่มต้นใหม่ การที่เขาอยากจะกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่เดอะซันน่ะ เขาอยากมาเริ่มใหม่นะคะ คุณยังเป็นคนสำคัญ เป็นคนพิเศษ แล้วก็เป็นคนที่ส่งผลต่อใจเขาเนาะ เป็นความสุขของเขาอยู่ ก็มีพลังงานของคนที่หน้าอ่อนกว่าวัยก็ได้ หรือเขาเด็กกว่าคุณไปเลยนะคะ แล้วก็มีพลังงานของชาววันอาทิตย์นะคะ นกขอดูซิแล้ว เขาจะ action อะไรคะ ไพ่เด็กดาบ คนคนนี้ก็เป็นคนที่แบบ คือนกมองว่าเขารอดูจังหวะเวลาอยู่เหมือนกันนะ เขาเป็นคนที่ขยันทำงาน เป็นคนที่มีความละเอียด มีความสม่ำเสมอได้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวเขาจะแบบว่า ติดต่อคุณมานะคะ เขาอยากกลับมาในชีวิตของคุณจริงๆค่ะ ไพ่เก้าถ้วยนะคะ ก็เป็นรักต่างวัยได้ คนเก่าๆในชีวิตของกันและกันก็ได้เหมือนกัน สิ่งที่เขาจะทำ นกมองว่าเขาคงนกว่าเขางอคุณนะ เขาปฏิเสธความสัมพันธ์อื่นๆนะคะ เขาไม่สนใจใครนะ เขาอยากกลับมาหาคุณนะคะ action ของเขาก็คือเขาจะเดินหน้างอคุณแน่นอนเนี่ย ดูสิ เร็วๆนี้นะคะ นกมองว่าไม่ช้าไม่นานนี้ เขาอาจจะรอดูจังหวะ รอดูสถานการณ์มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟก็ได้นะ เมษสิงห์ธนูนะคะ มาดูซิแล้วไพ่สรุปนะคะไพ่สรุปหรือไพ่อยากจะบอกอะไรให้กับ ชาวธนูบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ เป็นคนเก่าเนาะขอดูซิ การเริ่มต้นใหม่นะคะชาวราศีพิจิก พ่อไม้แม่ไม้นะคะชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะหรือทำงานเกี่ยวกับ อยู่ในองค์กรใหญ่ๆนะคะหรือว่าเป็นหมอเป็นแพทย์นะคะอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้เหมือนกัน Justice นะคะ ไพ่บอกว่าคนคนนี้เขาจะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะคะแล้วก็เป็นการมาเริ่มต้นใหม่ที่แบบ ดูชัดเจนมากขึ้นนะคะเขาอาจจะแน่ใจมั่นใจแล้วนะคะเขาถึงกลับมาเนาะ ก็เป็นพลังงานของคนที่ โชคชะตา ทำให้คุณและเขาได้กลับมาในชีวิตของกันและกัน ของชีวิตของกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อยู่ที่คุณนะว่าคุณจะ ยอมรับเขาไหมปฏิเสธเขาหรือจะยอมรับเขาได้ทั้งหมดนะคะคุณมีอำนาจในการตัดสินใจแต่ว่า ถ้าถามว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นยังไงก็คือยังไงก็ต้องวนกลับมาเนาะเพราะมันเป็นในเรื่องของโชคชะตานะคะที่เราไม่สามารถที่จะหลีกหนีได้นะคะมีพลังงานชาวราศีตุลนะคะพฤษภแล้วก็ชาววันพฤหัสขึ้นมา หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่อยู่ที่คุณนะคะคุณจะให้โอกาสไหมนะ ไพ่ติดเนาะ ถ้าอยากแนะนำอะไรอีกเพิ่มเติมนะคะ มีการได้คิดได้ทบทวนแล้วนะคะในช่วงเวลาที่เขาได้อยู่กับตัวเอง ในช่วงเวลาที่เขาไม่มีคุณนะคะความรู้สึกของเขาค่อนข้างชัดเจนว่าจริงๆแล้วอ่ะเนี่ย คุณสำคัญนะคะแล้วก็มีผลต่อใจเขามากๆ เขาได้รู้แล้วนะคะว่าหัวใจของเขาเนี่ยนะเรียกร้องหาคุณนะคะต้องการที่จะมีคุณนะคุณอาจจะคุยกันเจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารหรือว่าเจอกันผ่านงานก็ได้นะคะหรือเขาเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้เหมือนกันเขาจะติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้นะคะนะอยากง้อนะคะเขายังรักคุณเนาะถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าความรู้สึกของคุณและเขายังตรงกันคุณก็ไปต่อได้นะคะเพราะว่า นกเห็นถึง การที่ความสัมพันธ์นี้จะเจริญเติบโตนะคะ ไปต่อข้างหน้าได้ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทุกการรับชมรับฟังค่ะ ใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมนะคะ คุณก็สามารถนะคะที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถาม แล้วก็จองคิวกันก่อนได้ค่ะนกก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ